มีพระพุทธรูปสามองค์เป็นพี่น้องกันลอยตามน้ำมาหลวงพ่อบ้านแหลมอัญเชิญขึ้นประดิษฐานณวัดบ้านแหลมหรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารจังหวัดสมุทรสงครามองค์กลางคือหลวงพ่อโสธรอ,อัญเชิญขึ้นประดิษฐานที่วัดโสธรวรารามจังหวัดชาติเงเรุรา วันองค์น้องสุดท้องคือหลวงพ่อโตอันเชิญขึ้นประดิษฐานณวัดบางพรีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการ พ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทหลอด้วยทองเหลืองปิดทองบริเวณฐานพระบาทมีดอกบัวรองรับพระบาทอยู่บนแท่นฐานแท่งสิงซึ่งก่อสูงประมาณ45เซนติเมตรส่วนองค์พระสูง167เซนติเมตรเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ลักษณะเด่นก็คือพระพุทธรูปปางองค์นี้มีพระพักงดงามคล้ายพระพักของเทพ,พบุตรโดยมีคนเคยกล่าวไว้ว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้มีรูปพระพักเป็นเทวดาและถือว่ามีเทพหรือเทวดาเข้ามาสิงสถิตรักษาอยู่ในองค์อย่างแน่นอน เบ้านแหลมมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของชาวสมุทรสงครามและประชาชนทั่วไปมีการเล่าขานกันมาว่าสมัยก่อนเมื่อผู้ใดได้รับความเจ็บป่วยหรือทุกข์ร้อนประการใดก็มากราบนามัสการบนบานต่อหลวงพ่อความเจ็บป่วยหรืออาการทุกข์ร้อนนั้นก็พลันหายไปหรือไม่ก็ทุเลาเบาบางลงจนเป็นที่นับถือของประชาชนทั่วไป แม้แต่ชาวจีนที่เข้ามาพึ่งบรมโพธิสงภานก็พากันนับถือเป็นอันมาก พวกละครชาตรีหรือละครไทยและงิว้วที่ประชาชนหามาแสดงจะพบเห็นอยู่เสมอซึ่งว่ากันว่าพวกละครหรืองิ้วที่แสดงถวายนี้ถ้าไม่รำถวายมือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมสะก่อนบางคนถึงกับชักดิ้นชักงอหรือมีอันเป็นไปต่างๆ เลยเกิดเป็นธรรมเนียมประเพณีว่าก่อนจะแสดงเรื่องราวต่างๆต้องรำถวายมือต่อหลวงพ่อเสียก่อนเป็นการสักการะหลวงพ่อบ้านแหลมจึงเป็นมิ่งขวัญของชาวสมุทรสงครามมาจนตราบเท่าทุกวัน